มุกดาก่อนเข้าวงการสำหรับสาวมุกดานรินทร์รักนางเอกสาวสวยมากความสามารถ ที่ใครๆก็รู้จักกันเป็นอย่างดีจะได้เข้าวงการโดยการประกวด Miss Thailand 2011 และได้ตำแหน่งชนะเลิศนอกจากนี้ยังมีความสามารถทางด้านการเต้น และได้เข้าประกวด To be Number One Idol 2012 Dance Team จนทำให้สาวมุกดาได้มีโอกาสไปร่วมเดินแบบในงานโตเกียวรันเวย์ 2013 และได้ถ่ายแบบให้กับนิตยสารเรของประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันสาวมุกดาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ถึงปัจจุบัน ทางด้านละครเรื่องมัทุสรโลกันได้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มไม้ภัทรเดชซึ่งเคมีความน่ารักของทั้งคู่ต้องบอกเลยว่าเข้ากันดีสุดๆ และหลังจากที่สาวมุกโด่งดังมีชื่อเสียงสาวมุกก็จะถูกขุดภาพในอดีตอยู่เสมอเพราะว่าหลายคนต่างพากันสงสัยว่าสาวมุกนั้นศัลยกรรมมาหรือเปล่า แต่เมื่อหลายคนได้เห็นภาพวันเด็กหรือสมัยช่วงเข้าวัยรุ่นของสาวมุกดาและต่างก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอไม่ได้ทำศัลยกรรมมาอย่างแน่นอน เพราะว่าสาว มุกดานั้นก็มีใบหน้าที่น่ารักโครงเดิมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปากก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เพียงแต่เมคอัพทำให้สาวมุกดูมีออร่ามากขึ้น ซึ่งแต่ละคนก็ยังบอกด้วยว่าสวยตั้งแต่มัธยมแล้ว น่ารักมากๆไปหาคลิปดูนะคะใน YouTube สมัยน้องได้ตำแหน่ง สวยจริง ขนาดตอนหน้าสดยังเจิดเลย สวยสะดุดตามากยิ้มน่ารักดี หน้าน้องไม่ได้เปลี่ยนจากตอนที่น้องมิสทีนอายุ 15 เลยหน้าน้องเหมือนเดิมเปลี่ยนคือตามวัยค่ะ สวยน่ารักตั้งแต่เด็กๆ รูปแรกนี่ไม่ถึง 15 ด้วยซ้ำผิวสวยผิวดีแต่เด็ก